ไปเพื่อ ได้ แบบอย่างนั้นน่ะ แล้วคือที่โมไปเนี่ยเหมือนโมอ่ะ ให้กติกชวนโมไปเพื่อ ไปโปรโมทเรือไอ้เหี้ยลำเนี้ย แต่โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์
อ่าจากเอโปรโมทเรือลำนั้น
ใช่เพราะเรือลำนี้มันจะทำเรือเป็นเที่ยวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่ได้แบบอย่างนั้นน่ะ แล้วคือที่โมไปเนี่ยเหมือนโมอ่ะ ให้กติกชวนโมไปเพื่อไปโปรโมทเรือไอ้เหี้ยลำเนี้ย แต่โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์
อ่าจากเอโปรโมทเรือลำนั้น
ใช่เพราะเรือลำนี้มันจะทำเรือเป็นเที่ยวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ที่ได้แบบอย่างนั้นน่ะ แล้วคือที่โมไปเนี่ยเหมือนโมอ่ะ ให้กติกชวนโมไปเพื่อไปโปรโมทเรือไอ้เหี้ยลำเนี้ย แต่โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์
อ่าจากเอโปรโมทเรือลำนั้น
ใช่เพราะเรือลำนี้มันจะทำเรือเป็นเที่ยวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่ได้ แบบอย่าง